ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับ Redmi Note 12 5G ครับในคลิปนี้นะครับผมจะนำเขามาเล่นเกมต่อเนื่อง1ชั่วโมงให้เพื่อนๆดูกันนะครับเรามาดูกันว่า feeling ในการเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตัวแบตเตอรี่ที่ชาร์จเต็ม 100% นะครับเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการเล่นเกมต่อเนื่อง1ชั่วโมงนะครับผมตัวนี้นะครับหน้าจอของเขาเนี่ยได้หน้าจอ refresh rate สูงมาที่ 120 Hz เลยนะครับเพื่อนๆ การแสดงผลของเขามาที่อัตราการ refresh rate นะครับผมเลือกไว้ที่ 120 Hz เลยเนาะแล้วก็ชิปตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่จะเป็นตัว Snapdragon 4 Gen 1 ครับเป็นชิป 6 นาโนเมตรอยากจะให้เพื่อนๆดูคะแนน AnTuTu ของเขาหน่อยแล้วกัน test ออกมาแล้วได้ 354,800 นะครับผมก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับในส่วนตัวแสงหน้าจอผมจะปรับไว้สักประมาณ 60-70% ประมาณนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้แบบดูสวยดูใสดูสว่างนะครับผมมาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับจะเล่น ROV แล้วก็เล่น PUBG Mobile นะครับ โอเคกดเริ่มแล้วนะครับ สำหรับสเปคของเขานะครับเจ้า Redmi Note 12 5G นะครับทำออกมาด้วยกัน2รุ่นก็จะมีตัว RAM 6 ROM 128 นะครับราคาจะขายอยู่ที่ 8,499 บาทนะครับเพื่อนๆแล้วก็ตัว RAM 8 ROM 256 ราคาจะขายอยู่ที่ 9,999 บาทครับก็เลือกตามการใช้งานเลยส่วนใครที่ใช้งานทั่วไปงบประมาณ 8,000 กลางๆก็เลือกเป็นตัวเริ่มต้นของเขาเนาะส่วนใครที่อยากจะแบบใช้งานหนักๆแรมเยอะๆความจำเยอะๆก็ตัวแรม8 ROM 256 กิกเนี่ยก็คุ้มแน่นอนครับผมโอเคเข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยมาดูตั้งค่ากราฟิกหน่อยแล้วกัน ตัวนี้นะครับภาพ HD เปิดสูงมากได้ครับแล้วก็ตัว Particle เนี่ยเปิดได้ที่สูงนะปรับไปสูงมากยังไม่ได้ Particle ปรับสูงมากได้ครับผมตัวสนามรบของเขาเนี่ย FPS นะครับก็สามารถเปิดสูงมากเปิดสูงได้นะครับผมก็คือเปิด 60 FPS ได้นั่นแหละ ก็ตัว Snapdragon 4 Gen 1 ก็ถือว่าเป็นตัวแรงครับเพื่อนๆ โอเค มาเรามาเริ่มกันเลย ก็ระหว่างเข้าเกมแรกเนี่ยผมจะไม่ตัดนะครับอยากจะให้เพื่อนๆดูว่าเฮ้ย การเลือกตัวละครการโหลดเข้าเกมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมันจะรวดเร็วแค่ไหนเนาะ แต่ระหว่างเล่นขออนุญาตก็ไปตาม step แล้วกันเพื่อไม่ให้เวลาในคลิปมันยาวจนเกินไปเพราะว่าเป็นการ test 1ชั่วโมงนะครับ นี่ ทันไหมทันนะ เกิดแล้วก็เลือกทันเขาครับ video skin เราลื่นไหล smooth ดีครับสำหรับตัว video skin เนาะ พึบนี่สวยมากครับตัวจอละครเนี่ยตัวละครตัวจอสวยครับแหมพูดติดติดขัดขัดขออภัยด้วยเนี่ยสวยมากครับเพื่อนๆสวยมากสวยมาก feeling ในการ touch เอฟเฟกต่างๆแสดงผลออกมาได้เนียน smooth ดีมากครับตัวจอ120 Hz panel หน้าจอเป็นจอ AMOLED ครับเนี่ยประมาณนี้เลย ในส่วนตัวสเปคของเขานะครับ หน้าจออยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ เป็นจอ AMOLED ความละเอียดเป็น Full HD Plus ครับ Refresh Rate สูง 120 Hz ค่าความสว่าง เวลาใช้งานในที่กลางแจ้งก็อยู่ที่ 1,200 nit นะครับ CPU Snapdragon 4 Gen 1 ครับ เป็นชิป 6 นาโนเมตรเนาะ ขึ้นชื่อในเรื่องความแรงแล้วก็ประหยัดอยู่แล้วนะครับ แรม 6 แรม 8 ครับ เลือกตามการใช้งานของเราเลย กล้องหน้า 13 ล้าน กล้องหลัง 3 เลนส์ มีเลนส์มุมกว้างมาให้ครับ ไม่ได้ถูกตัดออกนะ ตัวแบตเตอรี่ก็ 5,000 มิลลิแอมชาร์จไว 33 วัตต์ครับ รองรับ 5G Wi-Fi จับได้ 2.4 GHz 5 GHz ครับเพื่อนๆ สเปคครบไหม ผมมองว่าครบมากเลยนะครับ สเปคในราคานี้เนาะ ได้จอสวยจอลื่น CPU ก็แรง แบตก็ชาร์จเร็วนะครับ กล้องก็มีเลนส์มุมกว้างมาให้ ก็คือครบทุกอย่างเลยนะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่แอบเสียดายลำโพงครับเพื่อนๆ ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้ ถ้าเป็นลำโพงที่คู่เนี่ย ถ้าเป็นลำโพงคู่มาให้เนี่ยจะไม่มีอะไรติเลยนะครับ แต่ว่ายังมีหน่อยตัวนี้เนี่ยตัวแจ็ค 3.5 มีมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วในส่วนตัวกล้องหน้าเป็นกล้องหน้าจอรูอยู่ตำแหน่งที่โอเคที่ผมชอบที่สุดแล้วล่ะในบรรดากล้องมือถือนะครับที่เจาะรูอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเข้าเกมมาแล้วมาดูกันครับผมจะเป็นยังไงบ้างในช่วงที่ฟาร์มเนี่ยต้องบอกว่า ตัว feeling ในช่วงที่เราฟาร์มหรือว่าช่วงช่วงอะไรเนี่ย frame rate ของเขาค่อนข้างที่จะนิ่งเลยนะครับเพื่อนๆก็คือจะอยู่ที่ 60 61 ประมาณนี้เลยเนาะ เขาแย่งเราฟาร์มไม่เป็นไรเราก็จะฟาร์มเนี่ยครับประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นให้มันจบเกมก่อนแล้วกันนะครับผม ROV เกมแรกของเราก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาได้ประมาณ19นาทีนะครับเพื่อนๆ ก็แบตเตอรี่เหลือ95นะครับก็ใช้ไป 5% เนาะสำหรับเกมแรก ก็ถามว่ากินโอเคไหมผมว่ามันก็ในระดับหนึ่งอยู่นะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับตัวจอของเขามันเป็นจอ 120 เฮิร์ตซ์นะเนาะ แล้วก็รองรับ 5G ด้วยนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งมาไอ้นี่แล้วกันเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งในช่วงที่จะครบ1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆว่าจะยังไงนะครับ ตอนนี้เหลือ 95 นะครับกับ 20 นาทีแรก ใช้ไป 5% เนาะสำหรับ 20 นาทีแรกนะครับเพื่อนๆ
ยึดมั่นในศักดิ์ศรีและความถูกต้อง
โอเคครับนี่คือการเลือกตัวละครเกมที่2ต่อเนื่องนะครับวิดีโอ skin ก็ เนี่ยครับ ยังเนียนยังลื่นไหล smooth ดีปกติครับผมความร้อน มีอุ่นๆมือนะครับตรงขอบเนี่ยมีอุ่นๆมือเนาะ เนี่ยครับผมตัวแสดงผลตัวกราฟิกก็สวยครับ feeling ในการ touch โดยรวมก็ยังดีครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกม ROV เกมที่2ต่อก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เราก็เล่นเกมมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าแบตเตอรี่เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้เหลือ92ครับก็ใช้ไป 8% ครับเพื่อนๆสำหรับครึ่งชั่วโมงแรกนะครับถามว่ากินเยอะไหมก็ถือว่าเยอะเยอะในระดับหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเทียบกับความลื่นไหลความ smooth ที่ได้มาผมมองว่า ก็โอเคครับ สมน้ำสมเนื้ออยู่เนาะเพราะว่าตัวจอได้ refresh rate สูงอยู่ที่ 120 เฮิร์ตซ์ครับแล้วความลื่นไหลความ smooth เนี่ยเขาก็มีมาแบบจัดเต็มเลยนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าโอเคครับเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าจบ 1 ชั่วโมงแล้วเขาจะใช้แบตเตอรี่ไปเท่าไหร่นะครับสำหรับการเล่นเกมต่อเนื่อง 1 ชั่วโมงบนเจ้า Redmi Note 12 5G ครับ โอ้โหตัวนี้มาจากไหนวะเนี่ยมาจากไหนROV เกมที่ 2 ของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหวันนี้มือไม่ขึ้นเลยครับแพ้ 2 เกมติดแล้วนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้เล่นมาได้ 36 นาทีนะครับแบตเตอรี่เหลือ 91 ก็ใช้ไป 9% ครับถามว่ากินไหมก็กินเลยนะก็ถือว่ากินเลยนะครับผมแต่ว่ามารอดูเอาแล้วกันว่า 1 ชั่วโมงเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Redmi Note 12 5G ตัวนี้ครับ ตัว Snapdragon 4 Gen 1 ครับผม ขอเล่น ROV ต่ออีกสัก1เกมแล้วกัน แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับจอ Full HD เป็นจอ AMOLED refresh rate สูงอยู่ที่ 120 Hz ครับก็คือปรับสุดทุกอย่างเลยเนาะ ก็ตอนนี้ 36 นาทีแบตเตอรี่เหลือ 91 ใช้ไป 9% นะครับเพื่อนๆสำหรับ 36 นาทีแรกนะครับความร้อนเป็นยังไงบ้างความร้อนมีอุ่นๆมือนะครับตามขอบเนี่ยมีอุ่นๆมือเนาะแต่ว่าจับฝาหลังแล้วก็ไม่ได้รู้ว่ามันร้อนน่ากลัวน่าตกใจนะครับร้อนเป็นแบบว่าปกติสำหรับการเล่นเกมนะครับผม ตัวจอก็แสดงผลออกมาได้สวยงามครับ นี่ครับเลือกตัวละครเกมที่ 3 ต่อเนื่องก็ทันเขาอยู่นะครับผม กราฟิกก็ยังสวยเหมือนเดิมครับ feeling ในการ touch ก็ยังคงดีเหมือนเดิมเดี๋ยวขออนุญาตไปเล่นเกมที่ 3 ต่อก่อนแล้วกันนะครับโอเคครับในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะครับสำหรับวันนี้ ROV เกมที่ 3 ของเราก็เล่นไปประมาณ 16 นาทีนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ จาก 91 ตอนนี้เหลือ 87 ก็ใช้ไป 4% เนาะ ตอนนี้ก็ 52 แล้วนะครับเหลือ 87 ก็โอเคถือว่าอยู่ในเกณฑ์พอรับได้นะครับเพื่อนๆตอนแรกคิดว่ามันจะกินไปเยอะกว่านี้นะแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปแล้วกันเหลือเวลาอีก 8 นาทีมาดูกันว่า 8 นาทีเนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราเล่นมาได้ 52 นาทีแล้วนะครับแบตเตอรี่ของเราเหลือ 87 นะครับใช้ไป 13% มาเรามาลุยกันที่ PUBG Mobile ต่อแล้วกันนะครับ ความร้อนเป็นยังไงบ้างขอบมีอุ่นๆมือนะครับถามว่าความร้อนในระดับนี้น่ากลัวน่าตกใจไหมก็เล่นได้ต่อเนื่องแบบเล่นได้เรื่อยๆครับเพื่อนๆ ก็ไม่ได้แบบน่ากลัวสักเท่าไหร่นะครับ การแสดงผลของตัวหน้าจอสวยครับจอสวยใสมากครับ ลำโพงเป็นลำโพงตัวเดียวแอบเสียดายนิดนึงเนาะถ้าได้มาเป็นลำโพงคู่เนี่ยโอ้โหจะแจ่มมากๆครับอันนี้แอบเสียดายจริงๆถามถึง feeling ในการ touch ความลื่นไหลความ smooth ก็แน่นอนครับมีมาแบบจัดเต็มอยู่แล้วถือว่าใช้ได้เลยเนาะ โอเคเข้าเกมมาได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยนะครับ Snapdragon 4 Gen 1 ตัวตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับปรับสูงสุดได้ที่ HD frame rate ได้ที่สูงสมดุล frame rate เด้งไป Ultra นะครับ D frame rate อยู่ที่ Ultra เนาะก็ผมจะปรับเล่นแบบนี้แล้วกันนะครับเอากราฟิกไว้ที่สมดุล frame rate ไว้ที่ Ultra สีสันสดใส 2x เงาเปิดนะครับผม โอเค มาพร้อมแล้วเราก็มาลุยกันเลยครับ นะจอสวยครับจอสวยมากคนที่ชอบจอสวยๆกราฟิกสวยๆเหมือนผมเนี่ยน่าจะถูกใจแน่นอนครับเพราะว่า ในเรื่องการแสดงผลของเขาทำออกมาได้ดีมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมการดู YouTube การดูคอนเทนต์นู่นนี่นั่นนะครับก็ถือว่า โอเคเลยเนาะในเรื่องตัวจอของเขานะครับ นี่คือ ช่วงที่เรารอโดดร่มนะครับในเรื่องตัว gyroscope ของเขาก็คือทำงานออกมาได้ดีนะครับเพื่อนๆไม่หน่วงนะครับก็คือทำงานได้แบบโอเคเลยแหละเนี่ยครับ ลื่น smooth ดีครับ อันนี้ดูตาเล็กนะครับ ตัวภาพก็โดยรวมแล้วกราฟิกไว้ที่สมดุล ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ เนี่ยเราปรับกราฟิกไว้ที่สมดุลก็ยังมีรายละเอียดอะไรต่างๆได้ครบดีครับเนี่ยความเนียนความลื่นไหลความ smooth ก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยนี่ยืนเก๊กท่าดูซิจะพากัน อยู่รอดปลอดภัยไหม โอ้โหเอฟเฟกต์เครื่องบินมาแล้วครับ มีฮอบินกำกับด้วย อ้าวแป๊บเดียวโดดเลยครับโอเคลงก่อนฟาร์มก่อนนะ ถือคติถึงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบอะไรอย่างเงี้ย แฟบนี่ครับท้องฟ้าสวยครับ ภูเขาโอเค ปิดลำโพงก่อนแล้วกันเดี๋ยวเขาด่าเอา ลำโพงอ่ะมันเป็นลำโพงตัวเดียวนะครับเพื่อนๆเวลาเราจะฟังเสียงเท้าฟังเสียง วิถีกระสุนนะมันผมว่ามันเบาไปนิดนึงเนาะ แต่แน่นอนแล้วครับคนที่เล่นมันก็ต้องคงต้องใส่หูฟัง อยู่แล้วนะครับเพื่อให้ได้แบบ feeling แล้วก็อรรถรสที่ดีนะครับเพื่อให้ฟังเสียงได้ชัดเจนเนาะ โอ้โหของโคตรเยอะเลยเหรอ ทำไมของเยอะจังเลย โอ้โหเกาะ ได้ไหมล่ะเมื่อกี้ ไม่ได้โดนคนนั้นตกไปละ ไม่เป็นไรหรอก ได้หมวกแก๊ปแล้ว เนี่ยครับประมาณนี้เลยเนาะก็โอเคเหลือเวลาอีกนิดนึงขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกันเดี๋ยวจะตัดกลับมาในช่วงที่ ครบ1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ นะครับ gyro ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช้ได้ดีครับตอนนี้เวลาก็ผ่านมาได้เกือบจะครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับเพื่อนๆเรามาดูช่วงการเล่นช่วงปลายๆชั่วโมงนะครับต่อเนื่องมา1ชั่วโมงแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ดูตาเล็กนะครับเนียนลื่นไหล smooth ดีปกติครับผมอันนี้เป็น red dot นะครับ gyro เนี่ยทำงานออกมาได้ดีมากครับก็คือทำงานได้โอเคมากๆเลยเนาะ โดยรวมแล้ว feeling ในการ touch ดี ตัวกราฟิกสวย เนี่ยครับ ก็คือเล่นต่อเนื่องก็คือเล่นได้ดีมากครับเพื่อนๆโอเคครบ1ชั่วโมงแล้ว ขออนุญาตหยุดไว้ก่อนแล้วกัน ก็เราก็นอนไว้ก่อนแล้วกันนะจบเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้า Redmi Note 12 5G test เกมต่อเนื่อง1ชั่วโมงนะครับ ROV เล่นได้ดีมากครับ feeling ในการ touch อะไรต่างๆดีเนาะ frame rate เนี่ยนิ่งๆเลยครับ60 61 59 ประมาณนี้นะครับช่วงอช่วงฟาร์มก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้เลยนะครับผม PUBG Mobile ภาพสวยกราฟิกสวยครับ gyroscope ใช้งานได้ดีเนาะก็ผมเล่นเกม ROV เกมแรกเล่นไป 19 นาทีนะครับเพื่อนๆแบตเตอรี่ 100 เหลือ 95 ก็ใช้ไป 5% เลยเกมที่ 2 เล่นไป 17 นาที แบตเตอรี่ 95 เหลือ 91 ก็ใช้ไป 4% เกมที่ 3 นะครับ เกม ROV เล่นไป 15 นาที แบตเตอรี่ 91 เหลือ 87 ก็ใช้ไป 4% นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย ตัว PUBG Mobile เล่นมาประมาณ 8 นาทีนิดๆนะครับ แบตเตอรี่จาก 87 เหลือ 85 ก็ใช้ไป 2% นะครับ สรุปแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับสำหรับเจ้า Redmi Note 12 5G ก็ใช้แบตเตอรี่ไป 15% นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะเยอะกว่านี้นะ แต่ถ้าใช้งานถ้ากินตัวแบตเตอรี่แค่นี้เองนะครับ แค่ 15% เนี่ยก็ถือว่าเขาจัดการในเรื่องตัวการพลังงานเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้กินเยอะเนาะ กินอยู่ในเกณฑ์ที่แบบกำลังพอดีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตัวจอของเขาก็ 120 Hz ความละเอียดเป็น Full HD Plus ครับ เป็นจอ AMOLED CPU ก็เป็นตัว Snapdragon 4 Gen 1 ด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคมากๆครับสำหรับการกินพลังงานของเขาแล้วก็การเล่นต่อเนื่องของเขานะครับสำหรับเจ้า Redmi Note 12 5G ครับ โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับผม สวัสดีครับ